สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา เราตื่นกันแต่เช้าค่ะ เช้ามืดบรรยากาศแสนดีที่ชนบท เสียงนกพากันร้องระงมจนดังไปทั่ว ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่น บรรดานกทยอยกันกลับมายังพื้นที่วันนี้เรามีนัดกับลูกค้าต้องเดินทางไปทำงานอย่างต่างเมือง ซึ่งค่อนข้างไกล เราจึงออกเดินทางจากบ้านแต่เช้ามืด พาเพื่อนๆ เดินทางตามเส้นทางสายชนบท ไปดูกันค่ะ ชนบทที่เงียบสงบและออกจะดูเหงาๆ ในเมื่อพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นจากด้านทิศตะวันออก มองไปบนฟ้ามีเมฆประปรายเหมือนจะบอกว่าวันนี้จะมีฝนตกนะ ท้องฟ้ายามเช้าก็จะสวยงามเป็นพิเศษสำหรับคนตื่นเช้า เราสองคนอายุมากแล้ว ก็ชอบตื่นแต่เช้าค่ะ และก็ได้ชมได้พบกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของเรา หรือเมื่อเราได้เดินทางเส้นทางชนบทสองข้างทาง เต็มไปด้วยทุ่งหญ้า ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ภูเขา ป่าไม้ และลำธาร ที่ดูสงบเงียบและมีมนต์ขลังเมื่อเราได้เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว ทำให้จิตใจสงบ และทำให้เราคิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ บางครั้งเราก็จะผ่านเส้นทางเล็กๆ ที่มองไปไกลสุดตา เราไม่รู้เหมือนกันว่าเส้นทางตรงนั้นจะทอดยาวไปยังป่าขุนเขาที่ห่างไกลโพ้นโน้นไปอีกไกลสักเท่าไหร่ เส้นทางชนบทเส้นเล็กๆที่แยกออกไปยังถนนใหญ่ที่เราขับรถผ่าน เป็นเส้นทางที่น่าค้นหา คาดว่าหากเราเดินทางเข้าไปยังเส้นทางเหล่านั้น เราคงได้พบความงดงามของชนบทมากกว่าเดิมอีก เมื่อเราขับรถมาไกลพอสมควร เราจะได้พบว่ามีฟาร์มเลี้ยงสัตว์อยู่เป็นระยะระยะ ในฟาร์มเหล่านั้นมีวัวเป็น เอ่อ จำนวนมากมาย บางฟาร์มมีเป็นร้อยเป็นพันตัว แถวนี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์บรรดาฝูงวัวที่อาศัยอยู่ในฟาร์ม พากันเราะเล็มกินหญ้าอ่อนอยู่ในทุ่งกันอย่างสงบสุข ชีวิตของพวกเขาวนเวียนอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวที่เป็นพ่อหรือตัวที่เป็นแม่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันออก ช่างสวยงาม และสดชื่นสดใส ต้อนรับวันใหม่ในชนบทของอเมริกา เมื่อเราขับรถไป บางครั้งเราจะพบว่าริมทางมีสระลำธารเล็กๆ ที่ผ่าออกไปในทุ่งกว้าง หรือเลาะเล็มไปหรือเลาะเลียบไปตามริมถนน ลำธารที่นี่จะเป็นลำธารเล็กๆ ซึ่งคล้ายๆน้ำตก เพราะที่นี่จะประกอบไปด้วยที่สูงและต่ำ จะมีลำธารมากมาย แต่ก็แทบจะไม่มีปลาเลย เพราะอากาศที่นี่หนาวเย็นและน้ำก็เย็นมากด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับความสงบและงดงามของชนบทในสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ และหวังจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย